แนะนำละครใหม่ช่องวัน เทียนซ่อนแสง คลิปนี้มีละครใหม่ของทางช่องวันมาแนะนำ เป็นผลงานของนางเอกเจ้าแม่เรตติ้งของช่อง ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม ไข่มุกรุ่งรัตน์นั่นเอง เป็นผลงานที่กลับมาร่วมงานกับพระเอกพ้อยท์ชลวิทย์อีกครั้งหลังจากที่คู่นี้เนี่ยเคยร่วมงานกันมาก่อนในเสียงเอื้อนสะเทือนดาว กลับมาร่วมงานกันคราวนี้กับผลงานที่มีชื่อว่าเทียนซ่อนแสงมีการ fitting ไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เปิดกล้องถ่ายทำไปเป็นที่เรียบร้อย นอกเหนือจากคู่พระนางแล้วก็ยังมีอ๋อมสกาวใจ ลูกน้ำพาเมล่า การทัศนะและนักแสดงอีกคับคั่งเลยนะคะทุกคน แค่เห็นนักแสดงนำก็คาดเดาเวลาที่จะ on air ได้เลยนะคะทุกคน ก็เป็นเวลาละครช่วงหนึ่งทุ่มนั่นแหละ ซึ่งก็เป็นเวลาทองของช่องวันโกยเรตติ้งให้กับทางช่องได้มากมาย แจ้งเกิดนักแสดงอีกนับไม่ถ้วน ก็รอติดตามกันได้นะคะทุกคน เรื่องนี้ก็คงไม่ทำให้แฟนละครผิดหวังอีกเช่นเคย คลิปนี้นะคะก็มาแนะนำละครใหม่ของทางช่องวัน หากช่องวันมีละครใหม่มาเพิ่ม ก็จะมาทำคลิปแบบนี้แน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่
ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ